คุณผู้ชมคะมีหญิงสาวผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งค่ะ เขาออกมาโพสต์คลิปตัวเองที่มีอาการสั่นรุนแรงมากๆเลยเหมือนถูกผีเข้า เมื่อคืนวันลอยกระทงที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งเกิดปรากฏการณ์จันทรุปราคาเต็มดวง ผู้โพสต์ค่ะระบุข้อความประกอบคลิปนะคะ บอกว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยถ้าไม่เจอกับตัวเองไม่รู้หรอกว่าทุกข์ทรมานขนาดไหน กว่าจะหลุดพ้นมาได้มันไม่ง่ายเลย แล้วก็เชื่อนะคะว่าราหูอมจันทร์จันทรคราสหรือว่าจันทรุปราคาที่มันมีปรากฏการณ์นั่นแหละค่ะโดยเหตุการณ์ในคลิปนะคุณผู้ชมคะหญิงสาวเนี่ยเขาจะมีอาการสั่นค่ะ แล้วก็มีชายอยู่สามคนอยู่ในนั้นนะคะ มาช่วยกันจับตัวผู้หญิงคนนี้เอาไว้ พร้อมกับมีชายคนที่ใส่หมวกค่ะ ถอดสร้อยพระ แล้วก็เอ่อถอดสร้อยที่มันคล้องคอออกมา เอามาจ่อที่หญิงสาวคนดังกล่าว แล้วก็พูดว่ากูบอกให้มึงไป มึงไม่ไป ก่อนที่จะทำการเอาสร้อยพระคล้องคอผู้หญิงค่ะ แล้วหญิงสาวก็ตอบกลับมาบอกว่า เดี๋ยวไปแล้ววันนี้วันพระใหญ่ชายหนุ่มก็พูดนะคะว่าเออรู้แล้วว่าวันพระใหญ่เนี่ยก็อย่ามาทำร้ายร่างกายเขา อยู่ก็ช่วยเขา ทำให้ฝ่ายหญิงค่ะตอบกลับมาบอกว่าจ้าจ้ารู้แล้วจ้าชายหนุ่มจึงตอบไปว่าเดี๋ยวให้เขาทำบุญไปให้ ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมค่ะผู้โพสต์เนี่ยก็มีการตอบคอมเมนต์ชาวเน็ตเพิ่มเติมนะว่าที่เขาไม่แขวนพระให้เนี่ยเพราะว่าเขาไม่อยากให้ร่างกายของเขาของเราเนี่ยทรมาน คือเขาก็พูดคุยกันได้ตกลงกันได้อะไรอย่างนี้นะคะ ปกติส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ร่างกายแข็งแรงครบ สามสิบสอง ทุกประการ โดยที่เธอเองไม่มีโรคประจำตัวแล้วก็ไม่เคยเจอแบบนี้ด้วยค่ะ ก็คือตัวเขาโดนมากับตัวเอง แล้วเขาก็เลยออกมาโพสต์คลิปตัวเองที่มีคนถ่ายเอาไว้ แล้วก็มาอธิบายเรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นว่า เอ๊ะทำไมถึงไม่คล้องไปเลยล่ะ เขาบอกว่ามันจะทรมานร่างกายเขาด้วย แล้วก็เหมือนมีการเจรจากันได้ว่าเออโอเค เขายอมที่จะถอยออกไปนะ แล้วเดี๋ยวทำบุญไปให้นะ อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ